สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงหัวปลีใส่หมูนะคะ พี่น้อง น้ำเดือดเราก็เอาหัวปลีลงเลยนะคะ หัวปลีเราก็แช่น้ำเกลือนะคะ ให้ขาว เราฝานแช่น้ำเกลือเรียบร้อยให้ขาวนะคะ จะแกงไปให้แม่ลูกอ่อน <laughs> กินจะได้มีน้ำนมนะคะ แกงหัวปลีใส่หมู พอดีไม่มีไก่มีหมูก็ใส่หมูก็ได้เนาะ ใส่หมูก็คงได้เหมือนกันแหละพี่น้อง ฮะ แกงหัวปลีใส่หมู ให้ลูกสะใภ้กิน แม่ลูกอ่อน จะได้มีน้ำนมเยอะๆ พี่น้องเดี๋ยวดูกันนะคะ แกงหัวปลีเรา ตั้งขากล้องก่อนเด้อเมื่อกี้ไม่ได้ตั้ง พี่น้อง แกงหัวปลีนะคะ เดี๋ยวซอสลงไปหน่อยนึง เอาความอร่อยหน่อยนึง ให้มีรสชาติหน่อยนึงนะพี่น้อง โอ้ จะกินหมดเหรอ เราก็ใส่ผงนัวหน่อยนึง แกงหัวปลีใส่หมู รสชาติจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง เราก็ไม่เคยแกงนะ ชิมรสสิ เหยาะเกลือลงหรือยัง เหยาะเกลือลงไปหน่อยนึง เขาบอกไม่ต้องคนนะหัวปลี หัวปลีขาวจั๊วะเลยเราแช่น้ำเกลือ จืด มันจืดพี่น้อง มันจืดจืด มันไม่มีรสชาติเลยมันจืด สุกแล้วนะแกงหัวปลีเรา หัวปลีขาวเจาะเลยพี่น้อง หัวปลีขาวเจาะเลย พอเราแช่น้ำเกลือ น้ำหัวปลี น้ำนัวมาก ชิมก่อน ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวปลีเรา นี่ค่ะ แกงใส่หมู ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ